โอ้โห เหลืองอมส้ม มะละกอของ E-ฟาร์ม ลำพูน ดูสิครับ ผ่าครึ่งกลางออกมาก็เป็นแบบนี้เลยไม่มีเมล็ดสักเมล็ด เป็นมะละกอที่หวงพันธุ์มากๆเลย พันธุ์อะไรไม่รู้นะครับ มันออกเองข้างถนนแล้วก็ ถอนออกมาปลูกใน E-ฟาร์ม ลำพูนปรากฏว่าหวานมาก นี่ประมาณลูกที่ห้าแล้วนะครับที่ ได้ทานลูกไม่โตนะครับแค่นี้เอง นี่ แต่หวานมากหวานจัดมากทั้งทั้งนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ นี่ดินของ E-ฟาร์ม เราอืม อืม มะละกอพันธุ์อะไรไม่รู้ใครรู้ตอบด้วยนะบอกมาด้วยนะครับนี่ หวานฉ่ำเลย เงี้ยแค่นี้ อืมไม่เท่าชอบนะฮะ ตุยตุยตุยเลยหวานไหมจ๊ะ
หวาน
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
เยี่ยม <laughs> แม่เท่าบอกว่าหวานมากอร่อยมากเลยครับ มะละกอ ไร้เมล็ด E-ฟาร์ม ลำพูนนะจ๊ะ